กองลง พยาฮัด มือลง เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก กองลูกเสือผสมโรงเรียน Banmaesa ได้จัดพิธีถวายราชสดุดี เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเกียรติคุณพระองค์ท่าน ที่มีคุณูปการต่อประเทศไทยมากมาย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้จุดธูปเทียนถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์ครับผม กองมริยาฮัด ประธาน และได้ถวายพวงมาลัย ของพระสอ และท่าน จะ ถอดหมวกวางบนโต๊ะแล้วก็ถวายบังคมนะครับ ท่านสวมหมวกแล้วก็คอย มือลง ลูกเสือ ถอดหมวก กอง นั่ง ทำพิธีถวายราชสดุดี
ลูกเสือ เชื่อไทยใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระวงศ์ พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกือลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สังฆกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ พุทธิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ่มแจ่มพบ สมสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาด เอ่ย
ลูกเสือ ลุก มาของวัน ราชสดุดีวันนี้ครับผม ห้องลง อริยาหัด ลงระเบียบหัด
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ พี่น้องลูกเสือเนตรนารี จากโรงเรียนบ้านแม่สาที่รักทุกคนครับ วันนี้นับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของกิจการลูกเสือ วันนี้เป็นวันที่พี่น้องลูกเสือ ได้แสดงความเคารพ แสดงความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ ในการก่อกำเนิด ลูกเสือไทย นั่นคือสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก วันนี้ เขาเรียกว่าวันวชิราวุธานุสรณ์ เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่าน เป็นผู้ที่ ริเริ่มก่อตั้ง กิจการลูกเสือไทย แล้วมี คุณงามความดีอีกมากมายหลายอย่าง ดังนั้นวันนี้เนี่ย พี่น้องลูกเสือทั่วประเทศ จึงได้ทำพิธีถวายราชสดุดี เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน อยากจะ ให้ข้อคิดกับ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และพี่น้องลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนบ้านแม่สาทุกท่านว่า กิจการของลูกเสือ ที่พัฒนามาจนกระทั่งถึงวันนี้ ก็เกิดจาก คุณงามความดี ของพระองค์ท่าน ดังนั้น เราในฐานะ ลูกเสือ เราก็คงจะต้อง พัฒนาให้กิจการลูกเสือเจริญยิ่งๆขึ้นไป ขอขอบคุณ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือพี่น้องลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียน Banmaesa ทุกคน ที่มาร่วมพิธีในวันถวายราชสดุดีวันนี้นะครับสวัสดีครับ
กองตรง เรียหัด มือลงระเบียบพัก ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ